สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดปีวอกนะครับดวงในปีพุทธศักราช 2568 ในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยคร่าวๆนะครับซึ่งอ่านจากการเปิดไพ่ยิปซี3สำรับนะครับเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับที่เป็นชาวปีวอกนะครับก็ขอให้ได้รับพลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับ พิจารณารับเอาแต่พลังที่เป็นกำลังใจเป็นพลังให้กับท่านนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่ได้อ่านออกมาหมอยนได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับไอ้คำพยากรณ์ที่ดีๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นนะครับได้บังเกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงให้กับผู้ที่เป็นชาวปีวอกในปีพุทธศักราช 2568 นี้นะครับให้มีความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ก็มาดูกันนะครับชาวปีวอกผู้เกิดปีวอกนะครับหรือนักษัตริย์ปีวอกนะครับ ดวงในปีพุทธศักราช 2568 เป็นดวงของผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้เท่านั้นนะครับกับคำพยากรณ์นี้นะครับไม่ได้เป็นของชาวปีวอกทุกท่านนะครับเป็นเฉพาะผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังเท่านั้นนะครับในคลิปนี้ก็เป็นพลังของทุกท่านของปีวอกนะครับที่เข้ามารับชม ก็มาดูในเรื่องการงานธุรกิจนะครับว่าจะรุ่งเรืองเฟื่องฟูขนาดไหนนะครับในปีนี้ผู้ที่เป็นเจ้าปีวอกนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาทั้งหลายทั้งปวงนะครับจะสื่อพลังความหมายดวงผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้ได้อ่านพอรู้แนวทางในลักษณะใดนะครับผู้ที่เกิดปีวอกไพ่ใบได้เปิดขึ้นมานะครับเด็กถือเหรียญนะครับก็เป็นปีที่ยกระดับความเจริญเติบโตนะครับที่เรียกว่า อะไรที่มีการเตรียมโครงการเอาไว้ก่อน ปีนี้นะครับซึ่งไม่มีโอกาสในการเริ่มต้นมีแต่การรอจังหวะหรืออะไรก็ตามแต่หรือปีนี้ท่านจะคิดโครงการอะไรใหม่ๆขึ้นมานะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นมีการเติบโตยกระดับของความรุ่งเรืองเข้ามาได้เริ่มต้นสู่ความมั่นคงที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ผลรายได้รายรับ เข้ามาอย่างมั่นคงมั่งคั่งต่อไปนะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับที่เปิดโอกาสให้ท่าน ได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ มีคุณค่ามีความเติบโตต่อไปเป็นที่พึงพอใจขึ้นมานะครับ ก็ไปต่อมานะครับความสำเร็จนี้เมื่อเดิมเดินการแล้วนะครับก็มีความมั่นคงในการที่จะมีผลประโยชน์ผลได้รับรายได้เข้ามาอย่างมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับกับความสำเร็จที่มั่นคงนะครับที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับที่บริหารจัดการมาตั้งแต่ปีก่อนๆก็มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับที่จะทำให้ชาวปีวอกนั้นกอบโกยในเรื่องผลประโยชน์ผลได้รับรายได้เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับโครงการอะไรใหม่ๆโปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่เริ่มต้นในโอกาสเริ่มต้นในปีนี้นะครับก็ยกระดับความเติบโตรุ่งเรืองและก็สู่ความมั่นคง ที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับราชาถือเหรียญในเรื่องของกระดุมพระในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับรายได้รายรับผลประโยชน์ที่จะเข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องทั้งระยะใกล้และก็ระยะยาวนะครับก็เป็นการเติบโต ที่ดีให้กับชาวปีวอกปีนี้นะครับที่สู่เส้นทางของการมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขด้วยเป็นเศรษฐีนะครับใน การงานธุรกิจที่มีความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งประจำตำแหน่งของท่านในงาน ตำแหน่ง หลักๆใหญ่ๆนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของธุรกิจอะไรก็ตามนะครับเป็นธุรกิจส่วนตัวที่มีความมั่นคงที่จะส่งผลในเรื่องของผลตอบแทนผลประโยชน์นะครับก็มามั่นคง ก็ไปต่อมานะครับสองถ้วย พลังทางสังคมนะครับก็เปิดโอกาสมีพลังแห่งความรักความอบอุ่นนะครับที่เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุน ให้ชาวปีวอกนั้นมีพลังในการที่จะฟันฝ่าในสถานการณ์ต่างๆเพื่อบริหารจัดการไปสู่ของความเติบโตนะครับก็เรียกว่าไม่ว่าท่านจะทำอะไรนะครับก็พลังสังคมนั้นในการเกื้อกูลสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่ผลิตออกมาการให้บริการอะไร ต่างๆในธุรกิจของท่านนะครับก็สังคมก็ให้ความรักให้ความ ชื่นชอบให้ความพึงพอใจในการที่จะสนับสนุนก็เปิดเส้นทางของความเติบโต ให้กับ ชาวปีวอกนะครับได้สู่เส้นทางของความสำเร็จรุ่งเรือง ก็ไปต่อมานะครับอาจจะเจอปัญหาบ้างนะครับในครัวเรือนนะครับอาจจะมี ปัญหาที่อาจจะเข้ามานะครับที่ยังเป็นปัญหาเก่าๆนะครับที่เกิดขึ้นในกับชาวปีวอกอาจจะมีปัญหากับคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็น ญาติพี่น้องอะไรต่างๆนะครับที่ก่อให้เป็นปัญหาขึ้นที่ยังต้องแบกภาระต้องรับความรู้สึกนั้นเอาไว้นะครับแต่ว่าเป็นปัญหาเดิมๆที่วนๆเข้ามาให้เสียความรู้สึกแต่ก็ไม่หวั่นไหวนะครับก็อาจจะเคยชินกับสภาวะปัญหานั้นแล้วนะครับจึงไม่เกิดความหวั่นไหวใดๆนะครับพร้อมที่จะเผชิญกับ สถานการณ์นั้นนะครับที่จะไปสู่ของการได้ไปสู่เส้นทางของการมีพลังใจในการที่จะ ทำให้เกิดความสำเร็จในการดำเนินชีวิตในการงานธุรกิจในปีนี้ขึ้นมานะครับหรือบางทีอาจจะเกี่ยวข้องกับสถานที่ก็ได้นะครับในที่ทำมา หาเลี้ยงชีพที่อาจยังเป็นอุปสรรค ที่อาจจะไม่ค่อยอำนวย ในคุณประโยชน์เต็มที่สักเท่าไหร่ให้กับผู้ที่เป็นชาวปีวอกนะครับบางทีอาจจะมีปัญหาเข้ามาที่ยังเป็นปัญหาเดิมๆที่บางทีก็หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ก็ต้องยอม ยืนหยัดสู้ต่อไปนะครับบางทีเป็นทำเลที่อาจจะไม่อำนวยประโยชน์อย่างตัวอย่างของหมอเองนะครับในที่นี้ ซึ่งเป็นที่ที่อยู่ติดริมถนนนะครับซึ่งการทำคลิปในแต่ละครั้งก็ มีปัญหานะครับที่มีเสียงแทรกเข้ามาจากภายนอกสร้างความรำคาญซึ่งเป็นอุปสรรคปัญหาซึ่งไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ก็เป็นปัญหาที่ต้องเจอเผชิญต่อไปอันนี้ก็เหมือนกันครับจากปีวอกนะครับที่เจออาจจะเป็นปัญหานะครับสถานที่ที่ยังต้องอาจจะบางทีก็ไม่อำนวย นะครับที่อาจจะต้องพยายามในการกัดฟันสู้ต่อไปนะครับเพื่อว่าโอกาสข้างหน้าจะได้โอกาสดีๆในการที่จะเปลี่ยนแปลงสถานที่ให้ดีกว่าเดิมก็ได้นะครับที่อาจจะมีเข้ามานะครับ แล้วก็ The High Priestess นะครับอารมณ์ปรวนแปรนะครับปีนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับผู้ที่เป็นชาวปีวอกโดยเฉพาะใครที่อยู่ในวัยทองนะครับที่อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยอารมณ์ปรวนแปรที่อาจจะเป็น สภาวะของการขึ้นขึ้นลงลงนะครับเหวี่ยงวีนได้ที่ไม่ว่าท่านจะเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างก็ตามหรือว่าท่านจะเป็นเจ้านายหรือจะเป็นเจ้าของกิจการอะไรก็ตามนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยซึ่งบางทีนั้นก็อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะครับที่อาจจะส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างนะครับที่อาจจะทำมา ให้ ส่งผลต่างลบเกิดขึ้นได้เช่นกันกับการร่วมงานกับผู้อื่นนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับให้ดูแลในสภาวะอารมณ์ให้ปกติแต่อย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์ต่างๆที่มันคลุมเครือ อะไรก็ตามนะครับที่ยังไม่เกิดความกระจ่างชัดที่จะไปสู่ของ การเติบโตที่ดีนะครับความรู้อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับเส้นสัมผัสที่ดีของท่านนั้นจะนำมาใช้แก้ไขปัญหาต่างๆได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะไปสู่เส้นทางของความสว่างต่อไป แล้วก็ไปต่อมานะครับมีอะไรก็มาเซอร์ไพรส์นะครับ เด็กถือถ้วยนะครับในอะไรก็ตามนะครับที่เป็นอริเป็นศัตรูให้กับชาวปีวอกในปีนี้นะครับซึ่งบางทีนั้นบางสถานการณ์นั้นก็จะทำให้เกิดความยุ่งยากขึ้นแล้วก็บางทีคิดว่าแก้ไขไม่ได้ในสถานการณ์เหล่านั้นนะครับแต่ก็จะมีเรียกว่ามีสถานการณ์ที่เซอร์ไพรส์ก็มาช่วยเหลือเกื้อกูลให้ท่านพ้นจากสภาวะอะไรก็ตามที่เป็นอรินั้นนะครับก็มา สร้างความสดชื่นแล้วก็ไปสู่ของความสำเร็จมั่นคงได้ในทิศทางที่ดีนะครับก็เรียกว่าบางสถานการณ์นั้นที่อะไรที่เป็นอริเป็นศัตรูแล้วคิดว่าไม่สามารถผ่านพ้นไปได้แต่บางทีก็มีสถานการณ์เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลก็เรียกว่าเหมือนเส้นยาแดงผ่าแปดนะครับที่เข้ามาถูกจังหวะถูกโอกาสในวินาทีสุดท้ายที่ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอะไรที่เป็นทางลบอะไรที่เป็น ในเรื่องของศัตรูอะไรต่างๆแล้วก็จะพลิกเข้ามาเป็นพลังที่จะมาเป็นพลังสนับสนุนให้เกิดความแข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อนะครับก็เรียกว่า เข้ามาทันเหตุการณ์พอดีอะไรทำนองนั้นนะครับที่จะสร้างความสดชื่นเบิกบานให้กับชาวปีวอกนะครับ หรือบางทีก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับในปีนี้เป็นการเสริมนะครับซึ่งบางทีนั้น สิ่งที่สำคัญคือบางทีการที่เราอ่อนต่อประสบการณ์นะครับเพราะไพ่ใบนี้เป็นผู้ที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์สักเท่าไหร่นะครับอาจจะอ่อนประสบการณ์จึงอาจจะต้องมีการศึกษา ทำความเข้าใจเรียนรู้อะไรมากยิ่งขึ้นในเรื่องการงานในเรื่องธุรกิจของเราเพื่อจะได้รับความกระจ่างชัดนะครับเป็นการสร้างประสบการณ์ที่ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเพื่อที่จะใช้ประกอบในการตัดสินใจในสถานการณ์ของการดำเนินการให้เฉียบขาดให้ทันกับสถานการณ์ที่จะไปสู่ของความสำเร็จรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ไปต่อมา The World นะครับ หุ้นส่วนนะครับถ้าใครที่รอเรื่องหุ้นส่วนก็เป็นเข้ามาเกื้อกูลในทิศทางที่ดีนะครับอาจจะมีหุ้นส่วนจากต่างประเทศนะครับซึ่งบางทีนั้นบางคนที่ผ่านมาปีก่อนนะครับอาจจะอยากจะมีโครงการอยากจะขยับขยายต่อยอดหรือว่าอยากจะทำธุรกิจของตัวเองขึ้นมาแต่เขียนแปลนเอาไว้นะครับแต่ไม่มีโอกาสอาจจะด้วยบางทีปีที่แล้วไม่มีใครมาร่วมหุ้นด้วยอะไรก็ตามนะครับแล้วบางทีเงินทุนตัวเองไม่พอก็ไม่มีโอกาสได้เริ่มต้นนะครับแต่พอนี้ก็จะมี ผู้ที่เป็นอาจจะเป็นหุ้นส่วนจากต่างประเทศก็ได้นะครับที่เข้ามาร่วมหุ้นลงทุนที่จะมาช่วยขับเคลื่อนนะครับให้โครงการของท่านที่อยากจะดำเนินการนั้นโปรเจกต์ใหม่ๆจะได้โอกาสเสียทีนะครับในการที่จะเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ไปสู่การเติบโตต่อไปนะครับจะยิ่งใหญ่ขยายอาณาเขตนะครับที่เกิดขึ้นที่ได้รับพลังสนับสนุนในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนนะครับที่มั่นคงหรือจะเป็นเพศตรงข้ามนะครับที่เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนส่งเสริมให้ท่านนั้นสู่ความเติบโต ขยายนะครับแล้วก็สร้างในเรื่องของความมั่งคั่งมั่งคงมั่นคงมั่งมีสีสุขเข้ามาไม่ว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ การทัวร์การท่องเที่ยวอะไรตามแต่นะครับหรือทางโลกโซเชียลออนไลน์ก็ได้ที่ได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลสู่ความเติบโตนะครับขยาย ความกว้างขวางมากยิ่งขึ้นก็เรียกว่าความสำเร็จอยู่ในกำมือ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับ อาถ้วยนะครับ การเรียนรู้นะครับจากประสบการณ์ที่ผ่านมาอะไรนะครับที่ทำให้เป็นปัญหานั้นท่านก็จะได้เรียนรู้ในการ ที่จะป้องกันแก้ไขนะครับไม่ให้ส่งผลในเรื่องของความเสียหายอะไรที่เป็นปัญหาเดิมๆนะครับนำมาคิดมาวิเคราะห์มาแก้ไขมาหาแนวทางในการป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำรอยหรือถ้าเกิดแล้วนะครับทำยังไงจะแก้ไขให้เกิด ความรวดเร็วให้ปัญหานั้นคลี่คลายโดยรวดเร็วแล้วก็ไปสู่ของความเติบโตต่อไปก็เรียกว่าในการ คิดพิจารณาไตร่ตรองกับสถานการณ์ต่างๆเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ เพื่อมาสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งให้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ประสบการณ์สอนเรานะครับให้เราได้เรียนรู้อะไรเพื่อมีชั้นเชิงในการแก้ไขปัญหาต่างๆและก็บริหารอะไรต่างๆไปสู่ของความโดดเด่นสู่ความสำเร็จรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ป้ายใบมานะครับก็คือความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับออกมาในเรือนที่9นะครับความสำเร็จที่จะมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องให้เกิดขึ้น กับผู้ที่เป็นชาวปีวอกนะครับในปีพุทธศักราช 2568 นี้นะครับจะแข็งแรงแข็งแรงแข็งแกร่งมากกว่าเดิมมั่นคงนะครับ infinity นะครับไม่มี limit จำกัดของความสำเร็จความเติบโตนี้ดีกว่าที่ผ่านมานะครับกับความรุ่งเรืองก็ย่อมธรรมดานะครับอะไรที่เคยวาดหวังเอาไว้ก็มีโอกาสได้นำมาเริ่มต้นนะครับแล้วก็อะไรที่มั่นคงอยู่แล้วก็มีการต่อยอด ยกระดับความเจริญเติบโตรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะครับก็ส่งผลให้ดีกว่าปีที่ผ่านมานะครับบางคนก็ได้รับโอกาสในเรื่องของการได้รับตำแหน่งที่มั่นคงกว่าเดิมนะครับตำแหน่งที่ใหญ่ๆกว่าเดิมนะครับเป็นโอกาสที่ดีที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับให้การเกื้อกูลเกื้อหนุนมอบโอกาสดีๆมาให้ได้ดำรงตำแหน่งที่ใหญ่กว่าเดิมที่มั่นคงกว่าเดิมนะครับก็ทำให้ความสำเร็จเจริญเติบโตรุ่งเรืองโลกทั้งโลกก็อยู่ในกำมือของผู้ที่เป็นชาวปีวอกนะครับที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในปีนี้นะครับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แม้จะมีอะไรก็มาเป็นอุปสรรคปัญหาก็ต้องระมัดระวังนะครับที่บางทีอาจจะเป็นปัญหาเดิมๆที่วนๆเวียนๆเข้ามาบ่อยๆแล้วทำให้ชาวปีวอกนั้นเหวี่ยงวีนง่ายๆอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงปรวนแปรนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านจะบริหารจัดการอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้การส่งเสริมนะครับให้การคุ้มครองอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับหรือพลังบุญบารมีของท่านมาเป็นเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับให้ปีนี้ท่านสู่ความมั่นคงอย่างเหมาะสมความสำเร็จที่แข็งแรงแข็งแกร่งอย่างคู่ควรที่สมควรจะได้รับผลประโยชน์ที่จะมีเข้ามานะครับและก็บางทีก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลให้คำชี้แนะให้คำช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูนะครับแล้วก็การบริหารจัดการท่านจะใช้เหตุใช้ผลนะครับที่ดีกว่าเดิมยิ่งขึ้นใช้ความรัดกุมมากยิ่งขึ้นปัญหาต่างๆท่านก็จะแก้ไขเบ็ดเสร็จได้แม้นบางปัญหานั้นผู้อื่นไม่สามารถแก้ไขได้นะครับแต่ท่านก็รับมือในการที่จะแก้ไขฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาทั้งหลายเหล่านั้นได้จบสิ้นแล้วก็บริหารสู่ความมั่นคงซึ่งนำมาซึ่งโชคลาภเกิดผลในทิศทางที่ดีนะครับในเรือนของลาภะก็นำมาซึ่ง รายได้รายรับที่มั่นคงต่อไปกับความสำเร็จความเจริญเติบโตปัญหาต่างๆนะครับได้รับการตัดจบ แก้ไขที่ดีนะครับและก็บริหารสู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งเข้ามาอย่างต่อเนื่องก็ส่งผลให้การงานธุรกิจของท่านนั้นมีความสำเร็จตำแหน่งประจำก็ตามนะครับที่จะสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์สร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งไม่มีอะไรจะเสียหายนะครับแม้จะขึ้นอยู่ในเรือนของ วินาศก็ตามนะครับแต่ก็มีความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงกับความสำเร็จนะครับปีนี้ท่านจะเริ่มต้นอะไรก็ตามนะครับจับทำอะไรก็ตามนะครับก็ทำให้มีความสำเร็จยกระดับความเติบโตเข้ามาอย่างต่อเนื่องที่สร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับตั้ง10เหรียญนะครับแม้จะเป็นไพ่เล็กก็ตามนะครับแต่ก็มีความมั่นคงนะครับราชาถือเหรียญนะครับแม้จะเป็นไพ่เล็กก็ตามแต่เป็นไพ่บุคคลก็ส่งผลในเรื่องของบ่งบอกถึงความสำเร็จและก็นำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นอย่างมั่นคงนะครับแล้วก็ไพ่ใหญ่ที่ขึ้นมานะครับมารับรองในความแข็งแรงแข็งแกร่งกับความสำเร็จเหมาะสมอย่างคู่ควร นะครับไพ่ ทั้งไพ่ พระราชาพระสังฆราชนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การส่งเสริมความแข็งแรงแข็งแกร่งทำให้ความเติบโตความสำเร็จนั้นนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับโลกทั้งโลกก็อยู่ใน ความสุขความสำราญความมั่นคงของ ผู้ที่เป็นชาวปีวอกนะครับก็เป็น โอกาสดีนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของ การเงินบ้างครับเมื่อการงานนั้นก็มีความสำเร็จส่งผลไปในทางที่เติบโตรุ่งเรืองนะครับแม้จะมีปัญหาเก่าๆเดิมๆไม่ต้องรับมือก็ตามนะครับหรือสภาวะของอารมณ์เบี่ยงเบนอะไรบ้างก็ตามนะครับแต่ท่านก็ควบคุมด้วยเหตุด้วยผลได้ในทิศทางที่ปลอดภัยมาดูในเรื่องการเงินว่าต้องรู้อะไรบ้างนะครับในเรื่องการเงินของชาวปีวอกปีนี้นะครับการเงินของท่านนะครับเงินก็หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับอัศวินถือถ้วยที่ท่านมีความรักมีความใส่ใจนะครับในการที่จะดูแล ในการงานธุรกิจของท่านนะครับเรียกว่ามีฉันทะนะครับในการที่จะดูแลในสถานการณ์ต่างๆนะครับก็ย่อมจะส่งผลให้ติดตามมาก็คือในเรื่องของการขยันหมั่นเพียรนะครับในเรื่องของการคิดสร้างสรรค์ที่ดีๆนะครับที่จะทำให้การงานธุรกิจของท่านนั้นเจริญเติบโตรุ่งเรืองในการที่มีคุณภาพสร้างมูลค่ามากยิ่งขึ้นก็ดึงดูดเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่มั่นคงนะครับ แล้วก็เดอะซันก็ไปครับ1เหรียญนะครับก็ไปไม่ใช่เดอะซัน1เหรียญนะครับกับโอกาสเริ่มต้นที่ดีๆต่างการเงินที่มีเข้ามาเส้นทางใหม่ๆต่างการเงินนะครับบางทีอาจจะเป็นโครงการใหม่ๆใหญ่ๆนะครับที่มีผลตอบแทนมากมายเข้ามานะครับหรือในเรื่องของการ เสี่ยงดวงนะครับที่ทำให้ท่านนั้นได้มีโอกาสนะครับในการคว้ารางวัลใหญ่ๆสำคัญสำคัญเข้ามาด้วยก็สำหรับชาวปีวอกนะครับมีโอกาสได้เงินก้อนโตๆเข้ามานะครับหรือถ้าไม่เกี่ยวกับการเสี่ยงดวงก็ในเรื่องของการงานธุรกิจที่มีความสำเร็จเป็นงานชิ้นใหญ่งานสำคัญสำคัญที่มีผลประโยชน์มากมายนะครับที่เข้ามาเติมเต็มบางทีก็มีการแข่งขันคว้าโอกาสโครงการอะไรที่ สร้างผลประโยชน์มูลค่ามากมาย ให้เกิดความสำเร็จขึ้นนะครับแล้วก็ไปแบบต่อมานะครับพลังแห่งความรักก็เป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนสนับสนุนนะครับให้ดึงดูดเงินเข้ามาหรือถ้าใครที่มีคู่รักคู่ครองนะครับที่มีรายได้ด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับก็ปีนี้ก็ทั้งสองฝ่ายดึงดูดเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวนะครับหรือถ้าใครผู้หนึ่งผู้ใดเป็นผู้สร้างรายได้นะครับก็จะเป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนกันในทิศทางที่ดีเรียกว่าคนรักเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูด้วยพลังดวงนะครับก็ทำให้ดึงดูดเงินเข้ามามากมายนะครับปีนี้ก็สู่ความคึกคักทางการเงินอุดมสมบูรณ์นะครับ ขออภัยในเสียงรถด้วยนะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับเงินที่เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่อง2เหรียญนะครับไหลด้วยความคล่องตัว ใครที่รอในเรื่องของ เกี่ยวกับการยื่นสินเชื่ออะไรก็ตามนะครับก็อาจจะได้รับอนุมัตินะครับที่อาจจะได้นำเงินมาลงทุนในปีนี้นะครับซึ่งอาจจะมาใช้เริ่มต้นโครงการที่วาดหวังเอาไว้ตั้งแต่ที่ผ่านมานะครับมีโอกาสใครทำธุรกิจจนหนุนปีนี้เงินก็หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่รายได้รายรับนั้นก็มาด้วยความเหนื่อยพอสมควรนะครับเงินไม่ได้หลั่งไหลเข้ามาง่ายๆนะครับก็เรียกว่าแม้นจะต้องขย่งขานะครับในการที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆก็ตามทุ่มเททั้งหัวใจทั้งพลังกายนะครับแต่ก็เกิดความสำเร็จหลั่งไหลด้วยความคล่องตัว Infinity นะครับที่ผลประโยชน์หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องแม้นจะเหนื่อยก็ตามก็คุ้มค่ากับผลการเงินที่เข้ามาเติมเต็มนะครับแล้วก็ป้ายใบที่5นะครับแดงแมน สถานการณ์ของการรอคอยนะครับบางท่านอาจจะมีในปีนี้ที่บางทีมีสถานการณ์การรอคอยเงินเข้ามาเหมือนกันนะครับที่บางทีนั้นการงานสำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับแต่บางทีก็มีการรอในเรื่องของการที่จะรับเงินค่างานนะครับที่อาจจะไม่เข้ามาตรงตามเวลาแต่ท่านก็รอด้วยความแจ่มใสนะครับไม่ได้เป็นปัญหาอะไรก็ตามที่แม้จะต้องรอจังหวะรอโอกาสนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้ยื่นหมูยื่นแมวในบางช่วงบางเวลาในการส่งงานนะครับบางทีเอาของไปส่งแต่ก็มีการวางบิลนะครับขอเลื่อนวันชำระอะไรออกไปก็ต้องรอแต่ก็รอด้วยความสดใสนะครับแล้วก็คิดในแง่บวกอยู่เสมอ ก็ทำให้เส้นทางการเงินนั้นถูกดึงดูดเข้ามาด้วยความแจ่มใสนะครับท่านจะเป็นผู้เส้นทางที่ไปสู่ของการเป็นเศรษฐีหน้าใหม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับเศรษฐีนี9เหรียญนะครับที่จะเกิดจากความสำเร็จนะครับความอุดมสมบูรณ์ของท่าน มีเงินผลประโยชน์ผลเปอร์เซ็นต์อะไรก็ตามเงินปันผลนะครับที่มีเข้ามามากมายการลงทุนกับหลายๆสถานที่หลายแห่งนะครับก็ย่อม ก็ทำให้เกิดผลประโยชน์หลายๆเส้นทิศทางนะครับก็มาเติมเต็มทางการเงินนะครับ และเรื่องรายจ่ายนะครับปีนี้ท่านก็มีการสุขุมรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ผลีผลามในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับจะพินิจพิเคราะห์กับอะไรที่จ่ายไปแล้วทำให้เกิดอันตรายบางทีก็เรียนรู้จากที่ผ่านๆมานะครับอะไรที่จ่ายไปแล้วทำให้เสียความรู้สึกทำให้บาดเจ็บท่านก็จะมีการนิ่งในการพิจารณาไตร่ตรองนะครับรู้จักอดทนอดกลั้นในการที่จะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็มาเชิญชวนมารีวิวอะไรก็ตามนะครับท่านก็จะรู้จักยับยั้งชั่งใจแล้วก็ป้องกันการเงินของท่าน นะครับรู้จักคุณค่ามากยิ่งขึ้นก็ทำให้เส้นทางของการมีเงินมีทองเหลือใช้เหลือจ่ายมากมายนะครับอยู่อุดมสมบูรณ์อย่างมีความสุขนะครับเงินที่หลั่งไหลเข้ามานะครับที่มีทั้งความสำเร็จในเรื่องของการงานที่ทุ่มเทแล้วก็ในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะครับปีนี้ในเรื่องของโชคลาภเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะครับที่เข้ามาให้ได้ชื่นอกชื่นใจนะครับ และก็การงานธุรกิจที่เดินรื่นไหลอย่างต่อเนื่องที่ส่งผล ตลอดทั้งระยะ1ปีนะครับถ้าพูดถึงปีนี้นะครับไพ่ใบที่เป็นเลข12นะครับอัศวินถือถ้วยก็ถือว่าเงินหลั่งไหลเข้ามาตลอดทั้งปีในจำนวน12เดือนนั่นเองนะครับเงินหลั่งไหลเข้ามาไม่หยุดหย่อนไม่ว่างเว้นนะครับเหมือนสายน้ำที่ไหลเข้ามาไม่ขาดที่เกิดจากการงานธุรกิจที่ตั้งทุ่มเทนะครับก็ ก <coughs> ลยุทธ์ที่ดีที่แยบยลนะครับที่วางแล้วก็สร้างผลประโยชน์ให้ได้รับอย่างมั่นคงตั้งระยะใกล้ระยะยาวนะครับก็ส่งผลในปีนี้ชาวปีวอกนะครับหลายๆท่านอาจจะเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ที่เกิดขึ้นมานะครับก็เป็นโอกาสดีๆทางการเงินทีนี้มาดูในเรื่องของความรักนะครับโดยคร่าวๆนะครับความรักจะเป็นไปในแบบใดในปีนี้นะครับของชาวปีวอกในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์เปิดไพ่5ใบใบแรกขึ้นมา3เหรียญนะครับ ความรักที่ได้คุยกันถึงอนาคตที่มั่นคงนะครับสำหรับคนคบหรือที่ใช้ชีวิตคู่นะครับก็มีการคุยกันปรึกษาหรือกันก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์มีความมั่นคงอย่างแน่วแน่นที่จะไปสู่พุ่งเป้าของความสมหวังสมปรารถนาอย่างมั่นคงนะครับแม้จะมีสภาวะอะไรก็มาในความรักความสัมพันธ์ให้หงุดหงิดบ้างอะไรบ้างก็ตามระหว่างคนคบหรือที่ใช้ชีวิตคู่นะครับอาจจะมีบางสถานการณ์นะครับที่อาจจะเข้ามาทำให้หงุดหงิดบ้างอะไรบ้างเสียความรู้สึกแต่ก็ได้รับการแก้ไขในทิศทางที่ดีนะครับที่ใช้พลังแห่งความรักมองหน้าก้าวหากันนะครับจับไม้จับมือกับจับเข่าคุยกันด้วยความรู้สึกดีๆด้วยความอบอุ่นนะครับที่จะ ไม่นำให้เรื่องเป็นต่อความยาวสาวความยืดแม้จะมีอะไรก็มาทำให้ขุ่นข้องหมองใจบางช่วงบางเวลาก็ตามนะครับพร้อมที่จะ ร่วมมือจับไม้จับมือจับเข่าคุยกัน สร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ และก็อะไรที่เป็นปัญหานะครับได้ตัดจบตั้งแต่ต้นลมนะครับหนึ่งดาบ ไม่ปล่อยให้ปัญหาในความรักบานปลายนะครับแล้วก็ดูแลกันไปด้วยความเข้าใจในทิศทางที่ดีก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความสุขมีความมั่นคงนะครับเติมอะไรที่มีชีวิตชีวาเข้าหากันอยู่เรื่อยกิจกรรมใหม่ๆนะครับหนึ่งไม้เท้าทำให้ ความรักความสัมพันธ์นั้นงอกงามอย่างต่อเนื่องนะครับ แตกใบผลิดอกออกผลอย่างต่อเนื่องมั่นคงต่อไปที่จะนำมาซึ่งความสุขความสำราญแม้จะมีสภาวะปัญหาอะไรเข้ามาก็ตามนะครับบางทีนะครับปัญหาเข้ามานั้นก็มีปัญหาเดิมๆนะครับที่เข้ามาบั่นทอนแต่ก็ไม่ย่อยท้อไม่หวั่นไหวในสถานการณ์ต่างๆนะครับพร้อมที่จะฟันฝ่านะครับในสถานการณ์ของการคลี่คลายแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยความเชื่อมั่นนะครับเพราะว่าบางสถานการณ์นั้นท่านอาจจะมีเข้ามาแล้วก็ทำให้กังวลจนเกินเหตุไปนะครับบางทีสถานการณ์ของ ความหงุดหงิดที่เข้ามานะครับไม่ได้ส่งผลอันตรายในทาง ความรักความสัมพันธ์แต่อย่างใดนะครับเพียงแต่บางทีบางคนก็มีบางเรื่องนะครับที่ทำให้หงุดหงิดเพราะว่าคิดมากไปเองนะครับบางทีก็ อะไรก็ไม่รู้นะครับที่นำมาคิดมาทำให้ เอามาใส่ใจก็ทำให้เป็นปัญหาขึ้นมาหงุดหงิดในความรักความสัมพันธ์แต่สถานการณ์ต่างๆจะรับการตัดจบในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็เติมเต็มพลังอะไรที่เป็นกิจกรรมใหม่ๆก็มาดูแลด้วยการจับไม้จับมือโอบกอดคุยกันด้วยความรู้สึกที่มองถึงอนาคตร่วมกันก็ทำให้คนที่คบกันหรือที่ใช้ชีวิตคู่นะครับก็มีความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ที่นำมาซึ่งความสุขอย่างเหนียวแน่นนั่นเองนะครับ ไม่ได้ส่งผลในเรื่องต่างร้ายแต่อย่างใดให้กับความรักความสัมพันธ์นะครับอาจจะมีบ้างบางเวลานะครับที่คิดมากไปเองกังวลไปเองแล้วก็ทำให้หงุดหงิดอะไรนะครับส่วนคนโสดนะครับคนโสดในปีใหม่ในปีนี้นะครับก็มีโอกาสความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะครับที่มีทั้งบางคนนะครับมีการเดินทางนะครับไปต่างถิ่นต่างพื้นที่ก็จะไปพบใครสักคนหนึ่งหรือไปเสนอกายไปพูดไปจาไปคุยอะไรกับใครนะครับก็จะมีพูดคุยกันแล้วตกอกตกใจนะครับที่จะทำให้เกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นนะครับที่ สบตากันแล้วรู้สึกดีๆแล้วก็มีการเริ่มต้นในความสัมพันธ์นะครับที่จะไปสู่ของการ ให้มีโอกาสของการแตกใบนะครับต่อยอดปลีดอกออกผลที่จะไปสู่ความรักความสัมพันธ์ที่จะ เป็นคู่รักกันต่อไปได้นะครับที่จะมีการพัฒนากันต่อไปของคนโสดนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในปีนี้นะครับที่จะทำให้พบรักที่จะมีเข้ามานะครับส่วนบางคนนั้นนะครับก็อาจจะ อาจจะเก็บไว้ตลอดทั้งปีนะครับในความรู้สึกที่บางทีก็ อาจจะมี ความรู้สึกรักใครชอบใครอยู่สักคนหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่กล้าที่จะเปิดเผยนะครับเพียงแต่เก็บมาคิดกังวลในความรู้สึกของตัวเองนะครับก็ ยืนหยัดฝ่าฟันต่อไปนะครับแม้จะตามสืบตามส่องตามสังเกตการอะไรก็ตามนะครับก็ไม่ยอมเปิดเผยในความรู้สึกนะครับเก็บมาคิดครุ่นคิดในใจของตัวเองก็ยังไม่เปิดเผยนะครับก็ตามสืบตามส่องต่อไปก็หวังว่าคงจะมีโอกาสดีๆที่จะได้ เจรจาคุยในเรื่องของความรักเปิดเผยในเรื่องของหัวใจออกไปนะครับนี่ก็คือในสถานการณ์ปีพุทธศักราช 2568 นี้นะครับของผู้ที่เป็นชาวปีวอกนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับก็ขอให้ชาวปีวอกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ได้รับความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองนะครับความเติบโตนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขนะครับ ให้เป็น ความรักที่มีความอบอุ่นนะครับรักที่มั่นคงมีครอบครัวที่อบอุ่นตลอดทั้งปีนะครับขอบคุณครับ